สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับเราฮานะเนาะ อืม วันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่ อีเวนต์จี้ เป็นจี้ตัวเดิม แต่ว่า เอ่อ เขาเอามาติดคริสตัลใหม่เนี่ย แมวเนี่ย เดี๋ยวดูตัวเก่าก่อนนะ ตัวเก่าจะเมื่อฝ่ายตรงข้ามเดินผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะขโมย ขโมยเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เงินมาเบิลนั่นแหละ อืม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอมาเป็นอีเวนต์เนี่ย เป็นเขามาติดคริสตัลเพิ่มมาเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า โอเค เพชรเหลือแค่นี้นะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้าง วิธีการหาก็ นี่ จะมีแก้วกาแฟ ใช่ไหม มีกาแฟ มีชา อ่า มีกาแฟกับชา ก็ถ้าครบตามพวกนี้ก็จะแลกของตามนี้ได้ อืม อ่า แล้วก็มีนี่ด้วยพวก จี้อารีนาที่แสดงผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแผนที่อุโมงค์น้ำ เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่า อ่า แต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะหาแมวก็รวมเอาก็คือกาแฟ <coughs> โอ๊ย ขออภัย กาแฟบวกกับอะไรก็ได้จะสุ่มตามนี้ แล้วก็ชาบวกกับอะไรก็ได้จะสุ่มตามนี้เช่นกัน อืม แล้วก็รู้สึกว่าแพนกวินเขาจะแจกแพนกวินมา เดี๋ยวหาก่อน แพนกวินที่ แพนกวินที่สุ่มเป็นจี้อารีนาให้ เนี่ยเราก็มีจี้ดองด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดด้วย นี่นี่นี่แพนกวิน อ๋อ เป็นเลือก อ่า เดี๋ยวนะ หมุนทิ้งไว้ก่อน อ่ะ ถ้าเป็นเลือกเดี๋ยวพาไปดูเลย ไปอ่านด้วยกันเลย นี่ ก่อนนะ ตรงนี้ไม่ต้องนะ เพราะว่ามีบอกอยู่ในหน้ารวม อ่ะ มาดูตรงแสงสว่างก่อนนะ กาแฟ กาแฟสี่อันแลกแสงเกียรติยศได้ ในแสงเกียรติยศที่ใช้กาแฟแลกนะ จะมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อต่อฟรี แล้วก็พอซื้อเสร็จก็ค่าผ่านทางจะคูณสอง แล้วก็ชนะเกมสามครั้ง โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ขออภัย โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไปที่ไหนก็ได้ อืม แล้วก็ ผ่านจุดสตาร์ทได้เงิน เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้า ป้องกันการโจมตี แล้วก็สลายการซื้อต่อ แล้วก็มีเมื่อถึงพื้นที่โอลิมปิก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางทุกพื้นที่ สาม turn อ่า ทีนี้เป็นชาดำนะ แสงเกียรติยศของชาดำ มีทอยดับเบิล แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มคู่ขี้ อ้าว กำลังอธิบายเลยนะ มาเลื่อนใหม่เลื่อนใหม่ อยู่ไหนแล้วล่ะ อันนี้เปล่า อ่า อันนี้แหละ แล้วก็มี อ๋อ มีดูด ดูดเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ออกเกาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาฬิกา ซี โอ คือดึงคนที่อยู่เที่ยวรอบโลกมาตกที่แลนด์มาร์คเรา แล้วก็มีทอยเบิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม อ่า เดี๋ยวมาดูจี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ โอเค มีห้าแบบ อ่า แรก บราว บราวคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อสร้างหรือตกยังแลนด์มาร์คตัวเองจะดูด จะดูดด้านหลังสี่ช่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โคนี่ โคนี่จะเป็นตกบ้านตัวเองและเด้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณสองแล้วก็เด้งไปตรงไหนก็ได้ ในแถว ส่วนเซลลี่ เซลลี่จะเพิ่มคุมเต่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลีโอนา ถูกไหม ลีโอนา เมื่อมาถึง แลนด์มาร์ค จะสร้างหลุมดำ กับพื้นที่ที่เลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลีน่าเพื่อนหรือ friend คือจี้ฟอง อืม จี้กักขังฟองสบู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค <coughs> โอ้ย คาดว่าถ้าเลือกก็น่าจะเลือกเซลลี่ก่อน เพราะว่าคุมเต่าน่าจะสำคัญ เซลลี่ นี่นี่นี่ เอาเซลลี่มาก่อนนะ เพราะว่าเซลลี่คือคุมเต่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกตลอดนะ มา เรามาลองเปิดจี้ดองกันดีกว่า อุ๊ย A บวก A บวกไม่ต้องไปเปิดก็ได้นะ อ้าวเต็ม ทำอะไรดี เอาไปอัพ ดีกว่า ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ คลิปที่แล้วว่ามีคนมา <coughs> มีคนมาติดตามขึ้น ถือว่าเยอะมากนะสำหรับเรา แล้วก็มีคนดูเยอะมาก แซงคลิปที่เคยทำแบบแล้วคนดูเยอะๆเลยอะ คือคลิปนั้นมีคนดู สองพันหกร้อย อันเนี้ยคลิปเนี้ย สี่พัน แล้วอะ เออ ขอบคุณมากนะ เป็นกำลังใจให้มากเลย อืม จีดอง จะไม่ได้เลยเหรอ ว้าว ได้โค ได้ เออ เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ได้โคนี่มา อันนี้ A บวก อีเวนต์นี้ถือว่าก็ยากนะ ต้องไปรวมสุ่มหนึ่งในเจ็ดอะ แล้วก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าให้เล่น พี่ไม่เล่นห้องเพจห้องแพทหรอ คือตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นดีไหม มันจะว่าไม่พร้อมดีไหมอะ ยังไม่พร้อมที่จะเสี่ยงเลยอะ แต่เดี๋ยวขอคิดดูก่อนเซลลี่ที่รับเมื่อกี้น่าจะไปอยู่ในกล่องของขวัญนี่แหละ A บวก A บวก พวกกาแฟพวกแก้วชา เอ้า ได้กบมาค่ะ อ่า ได้เฟรนอีก ขาดอะไรเนี่ย ขาดบราวไหม น่าจะขาดบราวนะ นี่จะครบแล้วเนี่ย เปิดจี้ดองเนี่ย แต่ว่าอีชากับอีกาแฟนี่ไม่ออกเลย <coughs> หมดแล้ว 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 อะไรอ่ะ รางวัล อ่ะ กาแฟออกมา ที่ดองสุดท้ายเลยไหม ดูดิ ดูอีกรอบ A บวก A บวก A บวกเก็บไว้ก่อน อันนี้ A บวก อันนี้ก็ A บวก A บวก โอเค หมดละ ไหนดูซิ ได้เฟรน กักขัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุมเต่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เซลลี่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ลีโอนา ถูกไหม ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะ อืม อันนี้หลุมดำ อันนี้เด้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้งเมืองตัวเองนะ ไม่ใช่คนอื่นตกที่เราแล้วเด้งไปเมืองแพง ไม่ใช่นะ กาแฟ ได้กาแฟมาอันหนึ่งอะ อันหนึ่งในนี้ที่ยังไม่ได้ มีบ้าน มีแมว มีหมวก ดูก่อน ลองมา <coughs> โอ้ย ลองมาเปิดในนี้ก่อน จะรวมดีไหมอะ หรือว่าจะเก็บไว้แลกแสงเกียรติยศดี เซลลี่ อ๋อ เซลลี่มาอีก อืม เซลลี่มีสองอันแล้วอะ เหมือนจะขาดบราวน์ไหม น่าจะขาดแค่บราวน์ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม ขาดแค่บราวน์ ที่เต็ม อัพ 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 อัพกาแฟไว้ก่อนแล้วกัน อืม <coughs> ชนะแบบลาย ชนะแบบ <coughs> คูณสอง ชนะแบบเกาะ เป็นกล่องสุ่มจี้หมดเลย แล้วก็เล่นสองรอบได้ลูกบาศก์เลือกจี้อารีนาด้วย <coughs> โอ้ย แล้วก็เล่นสามรอบก็ได้เป็นกล่องสุ่มจี้ สังเกตตียสุ่มหนึ่งในห้า เดี๋ยวนะ ขอไปดูอีกรอบก่อน โอ้แต่ว่าเก็บตั้งสี่อันเลยนะ จะไหวเหรอ กาแฟ ไม่อยากได้เท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ค่อยอยากได้ โอเคงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาไปรวมเลยดีกว่าเนาะ จี้จะพอไหม ดูเหมือนจี้จะไม่พอ ใช่ จี้ไม่พอ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนล่ะ โอ้ จี้จะเต็มเลยนักหนาเนี่ยฮะ ฮึ ฮึ อืม เป็นห้า ตรงนี้ก็หมดไหมล่ะ เป็นบวกเจ็ด อ๋อ เดี๋ยว เรามีจี้ในคลังอีกนี่หว่า <coughs> จริงๆเล่นอ่ะ มันไม่ช้าหรอก แต่พอกดอัดไง กดอัดแล้วมันจะช้านิดหน่อย ไม่นิดหรอกมั้ง ไม่รู้สิ พอไหม อืมฮึ เราจะบริหารยังไงดี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อืม ต้องอีกสักอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นบวกหก เอาอะไรดีอะ ฟอง นี้ดีกว่า โอเค ตอนนี้เรายังอย่าเพิ่งหาเรื่องใช้เพชรนะ เราต้องห่วงไว้ก่อน เอาเต็มพอดี ปะ รวมกันเลย แน่นอนว่า แมวไม่ออกแน่นอน แน่นอนอะแมวต้องไม่ออกแน่นอนอะ อีที่จะออกนะ อีสาม อีสามอันล่างแน่นอน อีหลุมดำเด้งแล้วก็ อะไรอะ แบบเงาอะ ชื่อไม่ขึ้น อ่า บ้านลูกโป่ง ยังไม่มีเว้ย ยังไม่มีนะเว้ย เก็บไว้ก่อน ตอนอีเวนต์รู้สึกว่าคน คนอื่นเขาหาก็จะหมดกันไปเยอะนะ กี่บ้าน กิงกองเนี่ย อ่า ตอนนี้เราขาดแค่บ่าวนะ เดี๋ยวเรา เราเอาจี้อารีนาไปเล่นดีไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็มีกักขัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โคนี่เด้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทำไมไม่ไปล่ะ เออ ไปสิ โคนี่เด้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้า บั๊ก โคนี่เด้งบ้านตัวเอง อืม แบบนี้จะเป็นสายอะไรเนี่ย <coughs> จริงๆน่าเอาซื้อต่อเนาะ ซื้อต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย คุมเต่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณสองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เด้ง แล้วก็มีกักขัง ไปคอมโบกับตัวอะไรดีอะ มาวิองโรส ไม่น่าไหว โคอี้เหรอ โคอี้นี่ได้มาจากอีเวนท์ที่แล้วอะของสกูอะ ไปสุ่มแพ็คได้มา <coughs> มีเด้ง มีขัง แผ่นฟ้า เด้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย อืม อันนี้ดีไหม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อต่อ แล้วก็ทอยเบิ้ลสามครั้ง ไปที่ไหนก็ได้ด้วย แล้วเราจะเอากักขังไปทำไมอ่ะ แบนฟ้า เฮ้ย รู้แล้วรู้แล้ว แบนฟ้าขอเปลี่ยนนะ เป็นอันนี้ดีกว่า ตัดการ์ดด้วย เพื่อแบบเราไปฆ่าเขาไง เออ ก็ต้องการตัวเอง เราต้องประเดิมด้วยนี่เลย เราจะไปตายด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่พวกนี้ใช้ได้แค่แผนที่อุโมงค์น้ำนะ เห็นเร็วๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวพอเข้าเกมนะ จะอืดเหมือนทุกคลิปแน่นอน แค่นี้ก็เริ่มอืดแล้วเห็นไหม อืม อืม อย่างนาน อย่างนาน มาแล้ว โอ้โห โอ้โห ไหนดูสิ ตู้หู ไปไหนก็ได้ โอ้ มีสร้างแลนด์มาร์คแล้วดูดด้วย เราไม่มีการดูดว่ะ
สิบสอง
สองหลังไว้ก่อน เป็นสอง อืม ดีมาก
สอง ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองอีกรอบได้ไหม น่ารักมาก นางไม่มีคุมเต่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่นางมีเด้ง อ่า เบิ้ลแปด เสร็จสิจ้า ลูกสาว กลัวว่ะ ออกอยู่ ออกอยู่ เด้งลูก เด้ง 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 ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะหนูอ่ะ ต้องออกนะลูก ค่าพลังสองเท่า โอเค เด้ง เด้งสิจ๋า โอเค อย่าช้าลูกจะจบแล้วเร็วๆ ทอยสี่ลูก สีสวยๆลูก สีสวยๆจัดมา อือหือ มึงแค่กูจบก็ไม่ได้ใช่ไหม ลำบากแล้วใช่ไหม เจ็ด ออกไหมแลนด์มาร์คแก นั่นไง ซื้อต่อด้วย กูจบเกาะก็ได้
แล้ว
ได้ไหม เบิ้ลสี่ เบิ้ลสี่ ได้โปรด อย่ามั่ว เบิ้ลสี่
ดับเบิลสี่
นะนะนะ หูนางสร้างแลนด์มาร์คไปแล้วอะ อย่าช้าสิ
เลือกฟังก์ชันพิเศษ เปิดวาล์วน้ำ
อย่าช้าสิ ยิ่งกลัวๆอยู่ โอเค โอเค ถอยสุดเลยไหม ถอยสุดเลยไหม สุดเลย สุดเลย วัดไปเลย วัดไปเลย จีเด้งออกมาให้ดูหน่อย เออ จบไปสวยๆค่ะ ไงล่ะกัสกู เสียไปเท่าไหร่คะน้อง
ยอดนักลงทุน ยินดีต้อนรับค่ะ
อีกรอบไหม อีกรอบไหม ไหนๆก็จะหมดแล้ว ให้หมดเลย คาดว่าขาดทุนรอบนี้น่าจะแพ้ <coughs> เราเปลี่ยนเป็นโล่ จี เอ็ม ไหม ไม่เอาอ่ะ เราเอาตัดการ์ดนางฟ้าไปน่าจะดีกว่า ถ้ารอบนี้แพ้ก็ ก็ ก็นั่นแหละ อืม ก็แพ้ แค่นั้น จบ แต่อีเวนต์นี้น่าจะปั๊มเพชรได้แหละ จะพยายามดองเพชรไปอีเวนต์หน้า อีเวนต์นี้ก็ได้มาก็รวมๆไป รอบเมื่อกี้ที่ชนะเพราะเขาไม่มีคุมเต่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าวะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปค่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาแล้ ว
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย นักบาสสายฟ้า ไม่มีคุมเต๋า แต่มีกักขัง เบิ้ลสิบสองไปก่อน
Double สิบสองิ
สเต็ปเด ม เบิ้ลสอง
ตาฉันแล้ว
ได้ไหม ยังได้อยู่
สอง ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองอีกรอบ ก็ยังได้อยู่ จี้อารีน่านะ ตัวที่วัดจริงๆอ่ะ คือเปิดการ์ดว่า
Double
ใครได้เล่นเป็นคนแรก จริงๆ อุ๊ย แลนด์มาร์กจะออกไหม ไม่ออก ขอร้อง ไม่ออก เย่ ไม่ออก
สี่
สี่ สี่
เริ่มต้นนับ
โอ้ย เขายังชั่ว เดี๋ยวเราทอยเบิ้ลสี่ก่อน เบิ้ลสี่ ได้ไหม อุ้ย มันไม่เบิ้ลแล้วไหมล่ะ ทอยเต็มหลอดอย่างนั้น อุ้ย เบิ้ลอยู่ เบิ้ลอยู่
สี่
เดี๋ยวเราเป็น อย่างนี้ดิ แล้วก็อย่างนี้ สอง ซื้อต่อไหม วัดที่ซื้อต่อ
ตาฉันแล้ว
ซื้อต่อไม่ออก สี่
สี่
ซื้อต่อ ไม่ออก โอ้ ทีนี้ต้องไปวัดที่ <coughs> มันแล้วแหละว่ามันจะแก้ทางเรายังไง
ตาฉันแล้ว
เป็นสิบสองรัวๆได้ไหม
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว
เป็นสิบสองรัวๆได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
Double สิบสอง
หอย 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 อ้อย อ้อย หอย แอสตรา แอสตรา ยังไงฉันก็ชนะแล้วนะ หรือเปล่า แต่ว่าเรามีเด้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
ห้า
อือหือ ลาก่อนนะจ๊ะ จุ๊บๆจ้า เอานางเพิ่มฉันเป็นเพื่อนเลย
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
ใช้การป้องกันไหม ใช้ไปเลยค่ะ จบแล้วค่ะน้อง เราไม่ใช่ The Face ค่ะ
ฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อ่า หมดละ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนนะสำหรับอีเวนต์นี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะมีอืดบ้างมีช้าบ้าง มีพูดผิดมีไอบ้างก็ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะ ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและให้กำลังใจนะ บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันอีเวนต์หน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยล่ะ บ๊ายบาย